6 ตุลา 68 อยู่ที่สวนยางพาราพ่อใหญ่ทองสา ตำบลบุเปย อำเภอน้ำยืน อุบลราชธานี สถานการณ์ไทยเขมร เดือดตรงช่องบกนี่แหละครับ ฝนตกอย่างหนักกลางวันเมื่อวาน วันนี้ตี 4 มากรีดยางครับ ตอนนี้ 11 นาฬิกากว่าๆ แล้ว น้ำยางยังหยดยังไหล ก้อนนี้ ใหญ่กว่าคน ใหญ่กว่าคนครับ 2 คืบครับ ระดับ 120 เมตรนี่ มาดูต้นนี้ครับ อยากให้ดูพื้น เดี๋ยวจะพาดูพื้น ที่นี่ใช้สารปรับปรุงดินผสมกากชูรสตราสิงโตครับ ยังหยด ยังไหล สำรวจดูพื้นครับ ขวยไส้เดือน พรุนทุกตารางนิ้ว พรุนทุกตารางนิ้วครับ สารปรับปรุงดินผสมกากชูรสตราสิงโต สารอาหารกว่า 15 ชนิด ขวยใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยครับ ต้นยางที่นี่จะไม่มีเชื้อราครับ ไม่มียางดำ เส้นดำ สารปรับปรุงดินผสมกากชูรสตราสิงดูแลอย่างดีครับ แก้ปัญหาเชื้อรา หน้ายางไม่ตาย พรุนทุกตารางนิ้วจริงๆ ครับ มีแต่ขวยไส้เดือน ต้นนี้ยังไหลไหม ยังหยดไหม ยังหยดครับ เก็บไปแล้ว กระโปที่สอง ขอบคุณสารปรับปรุงดินผสมกากชูรสตราสิงโต โรงงานอยู่นครปฐม ตำบลทับหลวง เราเป็นตัวแทนของจังหวัดอุบลราชธานี ไปส่งพื้นที่รอบๆ อำเภอครับ บุณฑริก นาจะหลวย เดชอุดม น้ำขุ่น ทุ่งศรี อำเภอสิรินธรห่างจากนี้ 100 กิโลก็ไปส่ง เดี๋ยวเราพาไปชม นี่คือ ประสิทธิภาพของ ต้นที่อาจารย์ไม่มี ต้นที่มีลักษณะ